ความหมายไพ่ทาโร่ ชุดใหญ่ Major Arcana ใบแรก เลขศูนย์ The Fool F O O L Fool ถ้าจากศัพท์ของไพ่ใบนี้ภาษาอังกฤษก็จะแปลว่าโง่ แต่ใบนี้จะโง่จริงหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ก็ในความหมาย หลักๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดดูจากไพ่ใบนี้เนี่ย ก็จะให้ความหมายไปในแง่ เด็กวัยรุ่น ไร้เดียงเสียไร้เดียงสารักอิสระ นะครับ เจ้าสำราญ ชอบเที่ยวเล่น ชอบการเดินทางไปสนุกไปสนาน รักอิสระที่จะไม่กลัวความเสี่ยง ชอบผจญภัย แนวออกแนว ลุยลุย adventure อยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่ค่อยคิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็ด้วยความว่าเป็นเด็กอะ่ะ ถ้าเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็แบบโอ้ย ชอบตำหนิว่าแบบ ผู้ใหญ่ก็อาบน้ำร้อนมาก่อน เด็กไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไร แต่ด้วยความเป็นเด็กมันโง่ก็อาจจะต้องมาก่อนฉลาด หรือก็คือไม่รู้ก็มาก่อนรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่เด็กก็อยากจะทำเหมือนเด็กเล็ก ๆ ที่ไม่รู้ว่าเอามือแหย่ไปในรูไฟหรือไม่รู้ว่าไฟมันร้อนอย่างเงี้ย ก็อยากจะเอามือจับ คือ เต็มไปด้วยความอยากจะทำอยากจะได้ประสบการณ์ เพราะว่าประสบการณ์ยังน้อยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยคือ ในเบื้องต้นของ The Fool ทีนี้ถ้าเรามาดูตามรูปหน้าไพ่กัน ก็จะเป็นรูปของ ลักษณะเด็กวัยรุ่น ผู้ชาย ยืนเหมือนกับว่าหายมือกลางมือกลางแขนแบบบรรยากาศเหมือนแบบขึ้นไปบนภูเขาแล้วสดชื่น อะไรเงี้ยกางแขนออกอย่างสดชื่นอะไรเงี้ยว่าได้ได้มาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอยู่ริมหน้าผาด้วยถ้าตามรูปเนี่ย แล้วก็อยู่ริมหน้าผาด้วยความที่แบบไม่กลัวตกเลย ยังสดชื่นเหมือนแบบโอ้โหได้มาสูดอากาศริมหน้าผาอะไรเงี้ย นะครับ พร้อมที่จะเสี่ยงภัยอันตราย ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าตรงนี้ถือว่าจุดยืนอยู่ในจุดเสี่ยง แต่ยังสดชื่นได้เนี่ยแสดงว่าไม่มีความกลัวเลยนะครับ แล้วก็สายตาของเขาเนี่ยก็มองไปยังที่ไกลๆ เพราะอยู่บนหน้าผาเนี่ยมันมองได้ไกลๆอยู่แล้วอ่ะก็ถือว่าแบบ เป็นอะไรที่บ่งบอกที่ถึงว่าชอบการเที่ยวชอบการเดินทาง นะครับ แล้วก็ในมือขวาของเขาเนี่ยก็ถือ ไม้เท้าพาด พาดบ่า แล้วปลายไม้เท้าเนี่ยก็ยังมีห้อยกระเป๋าใบเล็กๆอยู่ ซึ่งไม้เท้าก็บ่งบอกถึงการเดินทางเหมือนกันนะครับ แล้วกระเป๋าใบเล็กๆเนี่ยก็บอกถึงว่าประสบการณ์ยังน้อย ความรู้ยังไม่มาก นะครับ แล้วก็มือซ้ายก็ถือดอกกุหลาบ สีขาว ก็ มันเป็นความ สีขาวมันเป็นความบริสุทธิ์อ่ะเหมือนเด็กมันก็ยังเป็นผ้าขาวก็ยังประสบการณ์ไม่มากแล้วก็ยังไร้เดียงสา นะครับแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยก็เป็นแนวแหวกแนว นะครับแหวกแนวที่คือคนทั่วไปเขาไม่ใส่กันน่ะมองอีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นผู้นำเทรนหรือผู้นำแฟชั่นได้ หรือไม่งั้นก็คือเขาเรียกว่าหลุดไปเลย ก็คือว่าไม่ยึดติดตามกระแสตรงเนี้ยก็บ่งบอกถึงว่าทำอะไรที่แบบ ฉันจะทำอ่ะกระแสเป็นยังไงฉันก็ไม่สนอะไรเงี้ยฉันจะทำแบบนี้ฉัน ฉัน มีไอเดียฉันอยากจะทำฉันก็ทำไม่คิดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เนี่ยคือเป็นแบบ อ่าเป็นความหมายแล้วก็ที่ดูจากหน้าไพ่นะครับแล้วก็บรรยากาศของไพ่เนี่ยมันเต็มไปด้วยแบบ การเริ่มต้นใหม่ที่แบบมีแสงพระอาทิตย์ขึ้น รูปภาพพื้นหลังเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย มันมัน มันคิดแต่แง่บวกอ่ะมันไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันอันตรายหรือน่าเกรงกลัวหรือว่า มีภัยอันตรายอะไรไหมอะไรเงี้ยไม่รู้เลยเลย จะทำ นะครับทำตามความฝันทำตามคิดในแง่บวกไว้ก่อนนะครับ อ่าต่อไปในด้านนิสัยนิสัยของนิสัยบุคลิกของไพ่ใบนี้เนี่ย คือทุกอย่างเวลาทำเนี่ยมันเหมือนใหม่สดมันเหมือนการเริ่มต้น ที่เขาบอกว่า เอ่อ เราตื่นทุกวันเราแปรงฟันทุกวันเราไปโรงเรียนทุกวันเราไปทำงานทุกวันเนี่ย แต่เจ้าเนี่ยนิสัยเขาเหมือนมันแบบ ไม่เคยซ้ำเลย ทำทำเหมือนการเริ่มต้นใหม่ทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับก็คือนิสัยก็คือ เหมือนทำอะไรใหม่ทุกวัน รักอิสระ แต่ทำอะไรไม่ค่อยคิดว่าผลลัพธ์มันจะเกิดมาแล้วมันจะกระทบตัวเองไหมกระทบคนอื่นไหมอะไรเงี้ย ก็คือไม่คิดถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหรือพูดง่ายว่าไม่คิดถึงอนาคตเท่าไหร่ พูดง่ายว่า ขาดการวางแผนที่ดี นี่ก็คือเป็นนิสัยที่ ดีในแง่คิดบวกรักอิสระนะครับแล้วว่า ไม่ค่อยดีในแง่ที่ว่าไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นหรืออนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับ อ่าต่อไปในแง่ ดาว ดาวจะเป็นดาวมฤตยู ในแง่ธาตุก็จะเป็นธาตุลมนะครับดาวมฤตดาวมฤตยูก็บ่งบอกถึงแบบอันตรายที่ที่พร้อมจะเกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาหรือเพศภัยก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย แต่ดาวมฤตยูเนี่ยจะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีในแง่ที่อาจจะเกิด การคิดค้นประดิษฐ์ หรือเกิดเทคโนโลยีอะไรแปลกๆใหม่ๆเพราะว่า ด้วยความที่ว่า มีไอเดียเริ่มต้นใหม่ๆรักอิสระแล้วก็พร้อมที่จะผจญภัยหรือพร้อมที่จะแบบ ลุยไปข้างหน้าเนี่ยมันพร้อมที่จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆตรงนี้มันก็สอดคล้องกันอยู่นะครับ ต่อไปในแง่การงาน การงานเนี่ยมันก็เหมือนกับ การเริ่มต้นเหมือนกันเลขศูนย์เนี่ยมันเรียกว่าเกือบเกือบจะเริ่มต้นด้วยซ้ำมันยังไม่เริ่มต้นเลยด้วยซ้ำแต่เหมือนกับว่าเออ ได้งานใหม่แต่ยังไม่ทันจะเริ่มงานเนี่ยอันเนี้ยก็เรียกว่า เพิ่งจะเริ่มได้งานใหม่หรือเริ่มงานใหม่หรือมีข่าวว่าได้งานใหม่อะไรเงี้ย หรือ อาอาจจะมีการ ได้ตำแหน่งใหม่ หรือ งานเกี่ยวกับด้านการบันเทิงหรืองานเป็นไกด์นำเที่ยว ทำทัวร์ท่องเที่ยว หรือ งานด้านผับบาร์คาราโอเกะ เนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นลักษณะงานที่จะเข้ากับไพ่ใบนี้นะครับ ต่อไปด้านการเงิน การเงินก็เป็นประเภทแบบ เอ่อไม่วางแผนไม่ได้ เก็บเงินเท่าไหร่ก็คือได้มากก็ใช้มาก ได้น้อยก็ใช้น้อยเหมือนเด็กอ่ะเด็กมีเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ค่อยได้เก็บเงินเก็บเงินก็ไม่อยู่ เหมือนแบบโอ้เจออะไรก็แบบ โอ้ ไอ้นั่นก็น่าสนใจไอ้นี่ก็น่าลองไอ้นี่ก็น่าจะซื้อมาลองใช้ดูมันเป็นยังไงหนออะไรเงี้ย อืมแต่เหมือนวัยเขาอะมันยังเป็นวัยที่แบบ มีเงินมาให้ได้ใช้เรื่อยๆอะ มันก็ยังจะว่าไม่ดีทางด้านการเงินเลยก็ไม่ใช่แต่ก็แค่ไม่มีเงินเก็บ แต่ถ้าเกิดใช้จนเกินตัวไปมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีจังหวะที่จะแบบมีเงินมาให้ใช้ได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับแต่โดยภาพรวม ก็ เรียกว่า ศูนย์ไปถึงบวกหรือ หรือพูดง่ายๆก็ไม่ได้บวกอะไรมากเพราะว่ามีใช้เรื่อยๆมันก็เข้าข่ายบวกนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีเงินเก็บหรือเงินเยอะอะไรเท่าไหร่ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะหยิบยืมยืมเงินคนนี้เลยเพราะคนนี้ก็ใช้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ต่อไปเรื่องการเรียน การเรียนเนี่ยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า ชอบ ประสบการณ์ชอบอิสระชอบสนุก อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการเรียนแบบวิชาการที่ต้องอ่านเยอะๆจำเยอะๆท่องเยอะๆน่าเบื่อเนี่ยบอกลาได้เลยเพราะฉะนั้น การเรียนเนี่ยก็ ถ้าเป็นด้านวิชาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแบบงานไอ้การเรียนที่แบบ ที่เขาสนใจที่เขาชอบหรือ เหมือนทดลองหรือได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆหรือได้ไปท่องเที่ยว หรือด้าน นิเทศ อะไรเงี้ย หรือ หรือด้านที่แบบ ที่เขาสนใจอ่ะเขาจะทำได้ดีแต่คือเขาจะไม่เก่งทุกวิชา เพราะฉะนั้นก็คือว่า ชอบวิชาไหนถึงจะสนุกกับวิชานั้นแล้วถึงจะทำคะแนนได้ดี เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องเรียนก็คือไม่แน่นอนแล้วแต่ที่ชอบนะครับว่าเป็นคนชอบวิชาไหน แต่จะเป็นวิชาแบบแนวสนุกสนุก นะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะเรียนให้ดีทั้งหมดได้เนี่ยจะต้องอาศัยความพยายามแล้วก็ต้องแก้นิสัย ต้องใช้อาศัยความตั้งใจมากๆพอสมควร พูดง่ายๆว่า เอ่อ ถ้า คนมาถามว่าจะเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยก็ต้องถามเขากลับว่าใช้ความพยายามพอหรือยังต้องเพิ่มความพยายามให้มากกว่านี้นะ อะไรเงี้ยต้องแบ่งเวลานะอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องขัดกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่หน่อยนะแล้วผลการเรียนจะดีขึ้น ประมาณนี้ครับ ด้านการเรียนต่อไป ด้านอาชีพ อาชีพเนี่ย ก็เกี่ยวกับคล้ายๆกับเกี่ยวกับเรื่องการงานเหมือนกันแต่ว่าไอ้การงานตรงนี้จะเน้นการเริ่มต้น หรือใหม่ๆแต่ด้านอาชีพเนี่ย ก็จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวผับบาร์คาราโอเกะเป็นไกด์หรืองานที่เอ่อเอ่อไม่ได้ต้องใช้แบบ เขาเรียกว่าวิชาการอะไรมาก ก็เน้นสนุกสนุกไปนะครับแต่ว่า เอ่อความเป็นไกด์หรือ หรือท่องเที่ยวเนี่ย จริงๆก็ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับ ด้านสถานที่หรืออะไรตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยเขาชอบอยู่แล้วเขาจะแบบมีความสามารถในการแบบ พาคนไปเที่ยวให้สนุกได้แล้วก็เหมือนมีเขาเรียกว่า มีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อะ เออ นะครับ ก็เป็นเรื่องอาชีพไป ต่อไปด้านการลงทุน ด้านลงทุนเนี่ยเราจะเราก็จะต้องเน้นว่าลงทุนเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวหรือสินค้า เกี่ยวกับสินค้าสิ้นเปลือง ตรงนี้เขาจะไม่สะสมเขาก็มีก็ใช้มีก็ใช้เพราะฉะนั้น จะเหมาะกับ ถ้าจะเลือกลงทุนก็ลงทุนเกี่ยวกับด้านนี้นะครับ ต่อไปด้านความรัก ความรักก็บอกอยู่แล้วว่ารักสนุก รักอิสระ ไม่จริงจังไม่ยึดติด เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่า จับไพ่ขึ้นมาแล้วถามว่าคนนี้ คิดยังไงกับเราแล้วได้ไพ่ The Fool ก็ก็บอกได้เลยว่า เขายังไม่จริงจังเท่าไหร่นะ ต้องค่อยๆดูดูกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเกิดว่าเรา ถูกใจเขาแล้วเขาอยู่ด้วยแล้วมีความสนุกตรงนี้โอเค แต่ในอีกแง่หนึ่งถ้าเกิดว่าเรา เราจับได้หรือหรือเจ้าชะตาเนี่ยเขาเขาได้ใบนี้เนี่ยเราถามว่าเขาในแง่ความรักเขาเป็นยังไงก็คือว่าถ้าเขา เหมือน มีความต้องการอะที่จะรัก เป็นอิสระ เขาอยากจะมีอิสระในการเลือกความรักของเขาถ้าเขา เขาเลือกที่เขาอยากจะรักคนนี้คนนั้นน่ะเขาก็จะพร้อมที่จะฝ่าฟัน ไม่กลัวอุปสรรคใดๆที่จะรักคนนั้นคนนี้ตามที่เขาต้องการจะเลือก เขาจะไม่ยอมเด็ดขาดเลยที่จะถูกคลุมถุงชน อันนี้จะเป็นคนละแง่กันนะครับจะเป็นแง่ว่า ในแง่ถ้าเกิดว่าถามว่าคนอื่น จะยังไงแต่ในแง่ที่ตัวเองได้ The Fool จะเป็นยังไง อ่าเป็นมองต่างมุมกันนะครับ โอเคต่อไป ด้านสุขภาพ สุขภาพนี้ก็ต้องระวัง ระวังในที่นี้ก็คือว่าด้วยความที่ว่า ไม่ทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวัง แล้วก็ชอบผจญภัยก็มักจะเกิดอุบัติเหตุได้เกี่ยวกับเรื่องอาจจะการเดินทางแล้วเวลาเดินทางเนี่ยก็มักจะเป็นที่ขาเข่าเท้า ตรงนี้ แล้วสุขภาพโดยที่ถ้าเกิดว่าเหมือน เหมือนอันเนี้ยจะนึกถึงว่าเด็กวัยรุ่นเป็นอะไรก็เป็นแค่นี้แหละ ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ต่อไปเรื่องการเดินทางการเดินทางบอกได้เลยว่า มีดวงเดินทางขึ้นนะมีเกณฑ์เดินทาง แต่เดินทางไปในแบบไหนล่ะเป้าหมายก็คือเดินทางไปเพื่อการท่องเที่ยวการสนุกสนานออกทริปออกทริป นะครับตามภาษาวัยรุ่น อ่าต่อไป สุดท้ายสำหรับใบนี้เรามาดูในเรื่อง อ่าบางคนเขาเรียกว่าไพ่กลับหัวบ้างบางคนเขาเรียกว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่ง ที่เป็นปัญหาบ้างอย่างใน Celtic Cross ก็จะเป็นตำแหน่งห้าหรือตำแหน่งที่เจ็ดเป็นตำแหน่งปัญหาตรงนี้เนี่ย ก็บอกได้เลยว่าหรือว่าในแง่ลบของไพ่ใบนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องว่าด้วยความที่เขาอ่ะ เอ่อ เป็นคนเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยคิดอะไรเงี้ยมันก็จะออกจะเป็นแนวแบบ เลื่อยเปื่อยเลื่อยเปื่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยระวังตัวก็อาจจะมีอุบัติเหตุบาดเจ็บ ขาเข่าหรืออย่างที่บอกนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องสุขภาพตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของเขานะครับว่าเกิดอุบัติเหตุเรื่องการเดินทางขาเข่าอะไรเงี้ยได้แล้วในแง่ โดยทั่วๆไปก็คือทำอะไรไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ มันก็ ก็อาจจะเหมือนกับเกิดผลลัพธ์ที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยคำนึงหรือบางทีก็ผู้ใหญ่แนะนำแล้วก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ย ก็อาจจะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ดีบ้าง หรือในแง่ความรักก็บางทีก็เหมือนกับไม่ค่อยยึดติดก็อาจจะไปทำร้ายใจคนอื่นได้หรือบางทีก็อาจจะไม่ค่อยได้สมหวังความรักเท่าไหร่ ดูก็อาจจะไม่ค่อยดีในแง่เรื่องสุขภาพกับเรื่องความรักแล้วก็ผลที่จะเกิดขึ้น แต่ ก็ ถ้าขึ้นใบนี้ก็ก็มีคำแนะนำว่า จะทำอะไรให้คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหรือจะทำอะไรก็ให้ตั้งใจหรือจริงใจมากขึ้นเอ้ยจริงจังหรือเรียกว่าโฟกัสมากขึ้น แล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะผ่านพ้นไป แล้วประสบการณ์จะสอนให้คุณโตขึ้น ได้เรียนรู้ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับไพ่ใบนี้นะครับเป็นใบแรก เริ่มต้นที่เลขศูนย์ The Fool ก็สวัสดีครับ